มงคล แล้วก็แก่นศักดิ์ตะวันเดือดนะครับ แล้วก็รุ่งศักดิ์เล็กกับคมเพชรนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมครับ ก็ถือว่า มวยคืนนี้ครับพี่น้องก็ได้รุ้นได้เชียร์ได้ให้กำลังใจนะครับลูกหลานครับเยาวชนใน เขตตำบลคูซอดของเรานะครับ โดย นโยบายของท่าน นายกเจรุศักดิ์ปัชชาบุตรครับท่านนายกเปียกนะครับพร้อมกับทีมงาน นะครับ เพชรนะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับ
โอ้ผู้ใดเล่นมวยครูหันน้ำมาใจนายกยู่เลยเด้อ
ว้าย
เอาครูหันมาใจนายกยู่ โอ้เอามาใจแล้วเลยเด้อ
เอาเข้าใจ ภาษามวยก็เรียกว่าชักดาบนะครับ ยกที่หนึ่งครับ มุมแดงนี่โรตัสนะครับ นี่ ลูกชายสุดที่รักของเจ้าโตโต้ละนะครับ วันที่ สิบสี่ เมษายนนี้โตโต้มีคิวอยู่ที่วัดเมืองจันทร์นะครับต่อยกับธีรพัฒน์นะครับอย่าลืมไปเด้อโตโต้
เออดูว่าเขามาเท่าจากที่มันสักแสนพันครับทีบ
ครับ
แข้งขวาติดต้อยขวามาแม่ทายาทมวยนะดูเข่าแหลมแหลมขวามายับยับ
เอาละครับ
แม่ หมื่นกับหนึ่งพันบาทครับมีหมัดเข้ามาเสริม
เอาละครับ มุมแดงนี่ตัด
อ่า ใหม่ๆนะ
ครับผม
อ่าเป็นมวยใหม่ๆ
อ่า
อ่า แล้วก็คู่ต่อไปครับทีมงานของใจเอ๋ แจ้งที่หกพันครับใจเอ๋เจ้าเมืองขุน ลูกบ้านวอกเก็บมา จากนั้นก็นายน้อยกับศักดิ์มงคลครับ อ่ะ ชายน้อยศักดิ์มงคล เออ
มุมแดงนี่โลตัสนี่ตัดหนักนะครับ
เออก็ถือว่า แม่เป็นลูกศิษย์คนโปรดของอดีตนายกคนนี้
ครับผม
เอ้าต่อยขวาครับแม่ศอกขวา
วันนี้ใช้
แม่ต่อยใหม่ๆครับแต่ว่าโครงสร้างดีด้วยกันทั้งคู่โอ้
วันนี้ใช้สีเสื้อ กอสีมงคลนะครับ
โอ้สีมงคลครับอ่ะ
ของท่านศรีมงคลคำเกียรติเองนะครับ
อ่า จากฝั่งของต่อยขวาอุทุมพรครับแต่ด้านของ เพชรเพชรนำชัย
ครับผม
อ่าหมื่นกับอีกหนึ่งพันบาทขยับขยับไปใกล้ๆหนูกันเอาทีซ้ายต่อยขวาขวาต่อยมาขวาไปเอาขวามาซ้ายศอกขวาโอ้ยโอ้ยศอกขวาครับมีศอกเข้ามาเสริม
ครับ
เออ เออ จบ
ยกที่สองต่อครับเออโอเคครับ
อ่าหนึ่งหมื่นกับหนึ่งพันครับ
เออ
นี่ทีมงานจากศักดิ์แสนพัน
ก็
นะ
นะครับทุกวันนี้เขาดูมวยเป็นนะครับเออ
เล่นกันทวนกันไม่ต้องเล่นกันทวนกัน
อ่ะยกที่สองครับ
ทีมงานโลตัสอสีมงคลครับเป็นลูกชายของไอ้โตโต้ตอนตะกาเพชร
ใช่ครับลูกชาย
อ๋อมีคิวต่อสิบ
สิบสี่อ่าสิบสี่ครับที่วัดเมืองจันทร์เมืองจันทร์
สี่ใช่ไหม ที่เมืองจันทร์โอ้ อ้าวอ่ะมาแล้ว แม่ต้องว่าเป็น ลูกไม้หล่นไม่เคยต้น
ครับ
แม่ก็บอกว่าสุดยอด อ่า เขาจัดมวยแล้วสบายใจท่านยกบุญมีนะ
ครับ
สบายใจครับสร้างต้นขวา แม่สร้างเยาวชนรุ่นใหม่ต้นกล้ามวยไทย
ครับ
นะ ไม่เป็นภาระของพ่อแม่ ทางโอ้ยแข้งขวาครับขวาเอาแยบเอาขวาขึ้นไป
เอาแล้วครับ
โลตัสโอ้โหจับแล้วจับจับ
โอ้
โอ้
โอ้ย
แม่
แข็งแกร่งแข็งแรงครับ
เล่นกันแล้วก็ทวนกันพี่น้อง
ครับเจ้าโลตัสนะครับ
โอ้ ทายาทนักมวยครับจากนั้นโรตัสแข้งขวาเอ้ยอย่านะอย่านะยังต้องอยู่นะโอตานี่นะหักหักขวางขวางขวางไป โอ้ ถือคู่แล้วก็ถูกเวลาครับ หมื่นกับอีกหนึ่งพันบาท
ครับ
ขยับแข้งขวาไปโลตัสใกล้ๆครับออกได้ออกเลย กรรมการชี้ขาดโบทีใช้กรรมการ อาจารย์ชวันสมศรีครับแข้งโอ้ยังหลุดอยู่ก็ใกล้ๆนะโลตัสใกล้ๆขยับไปได้ออกได้ออกเลยครับนะว่าได้ต้องว่าขี่ขวาไปเพชรนำชัย
ครับผม
นี่ทีมงานแคมป์จาก อุทุมพรพิสัยต่อยอูขวา แม่ขวาเข้าขวาไปเจอขวาเจอเอ้ยขวา โอ้ย แม่หลากหลายกันคู่นี้ มีศอกมีหมัดมีแข้ง นี่อาวุธมวยไทยมีหลากหลายครับ จบ ยกที่นกยุงทองสมองของจันทร์นะยกที่สามครับ
มาดูเกมยกสามครับ มุมแดงนี่โรตัสนะครับน้ำเงินเพชรนำชัย
โอ้ มาดูครับทีมงาน <coughs> ก็สู้ดีจริงๆโอ้ขวางเสียบเอาขวามาขวางขวางครับเพชรนำชัยขวางขวางโอ้มา ลูกมวยส่งมวยครับเฮ้ย จากฝั่งของอุทุมพรวิสัยครับศักดิ์แสนพันของรุ่งศักดิ์เจริญเมืองถีบซ้ายต่อย คุกโอ้ยับยับไปยับซ้ายยับซ้ายแม่มือขวาขวาแม่มีเล่นล่างสลับบนของพันศอกขวาโอ้โหเฮ้ยขวา โอ้ยแม่โลตัสโลตัส ขวาแม่ยางดีไหมเฮ้ยยับไปแล้วขวาลำตัวเอาโอ้ยางดีไหมโลตัส ซ้าย นี่น้ำหนักทางด้านแจ้งไปสองกิโลครับโอ้ ปีครับปีโอ้พักเบรกครับแม่ไปโดนเข่าแหลมๆของเพชรนำชัย เอาว่าต่อครับ โอ้ยเจอเข่าแหลมๆครับยับยับต่อยขวาเกี่ยวเข่าขวาศอกขวาโอ้ พลาดพ พอแพทย์แพทย์เปียกแพทย์เปียก
อ่าแผดเปียกแผดเปียกลงเร็วอ่า
โอ้ ยนี่ครับเอา
อ่ายาดมยาดม
เอาเอาไม่ได้นั่งไม่พอแพทย์
อ่ายาดมเจ็บปากษาลูก
อ่า
<laughs> แผดเปียก
โอ้ ยไปเจอลูกแหลมแหลมครับไปพลาดเอาเข่าแหลมแหลม
อ่าอ่าครับ อ่าไม่เป็นไรครับ
อ่า โอ้มาแล้วโอราชภัฏโอมวยทูเดย์ อ๋อ พลิก อยู่นี้ก็พลิก
อ่านะครับสำหรับนักมวยคู่นี้ครับอาจจะเพิ่งลงนะครับอ่าน้ำเงินจะได้รางวัลไหว้ครูสวยครับทางด้านของเพชรนำชัย แล้วก็ โรตัสนะครับก็จะได้รางวัลปลอบใจนะครับอ่า